เอาละครับกลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับมาเดินหน้าตั้งกองทุนขับเคลื่อนมรดกโลกจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันวันนี้นะครับไปกันถึงไหนแล้วรวมถึงกิจกรรมสำคัญนะครับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านมนตราพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรองแกะประเด็นครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับก่อนไปประเด็นสำคัญอื่นๆครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรับสมัครสวใช่ไหมครับท่าน
ครับ
เรียบร้อยกันไปแล้วเป็นแบบเรื่องมั้งครับสุราษฎร์
ก็ ผมดูแล้วไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรนะแต่
อืม
ครับ
ว่าก็เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการรับสมัครสวซึ่งใช้เวลารับสมัคร1อาทิตย์ตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่24อาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ขณะนี้ก็ปิดรับสมัครไปแล้วนะฮะผู้สนใจของสุราษฎร์ธานีเนี่ยของเรามีผู้สมัคร
อืม
รวมทั้ง19อำเภอเนี่ย428คน
อืมอันนี้
เมืองมากที่สุดเมือง
เมือง
อืม
รองลงมาก็เป็นท่าช้างแล้วก็เกาะสมุยนะครับนั่นก็ลดลั่นลงไปตามลำดับ
อืม ครับ
ทั้งหมด428คนที่ลงมาสมัครสนใจรับสมัครเลือกตั้งสวในครั้งนี้นะฮะ
ครับ ครบทั้ง20กลุ่มไหมครับท่าน
ผมไม่แน่ใจข้อมูลแต่ว่าอาจจะไม่ครบนะครับแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ท่านสามารถไปดูข้อมูลใน เว็บไซต์ของกกต.
ของกกตได้
ได้
อืม
นะครับแล้วก็จะมีรายชื่อเป็นรายอำเภอเป็นรายทางจังหวัดหรือฉันจะไปดูเข้าดูรายอำเภอก็ได้
อ๋อ
ค่ะ
นะมันจะมีรายละเอียดหมดว่าใครสมัครที่ไหน
อืม
อำเภอไหนกี่คนนะครับ
ครับ
เข้าไปที่เว็บไซต์ของกกต.
อืม
หลังจากนี้ก็จะเดินตามไทม์ไลน์ต่อไป
ไทม์ไลน์ครับไทม์ไลน์ก็ เราจะเลือกระดับอำเภอเนี่ยในวันที่9มิถุนาย
ค่ะ
ครับ
นนะครับ แล้วก็9มิถุนาก็แล้วก็ไปวันที่16มิถุนายนนี้เป็นเลือกระดับจังหวัด
อืม ครับ
แล้วไปเลือกระดับประเทศนี่วันที่26มิถุนายนนะครับ
อืม
ซึ่งกกต.ประเมินว่าน่าจะประกาศพ้นการคัดเลือกระดับประเทศเสร็จได้เนี่ยประกาศได้ในวันที่2กรกฎาคม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดไม่มีอุบัติเหตุได้นะวัน
ครับ
ค่ะ
ที่ไม่เกิดอุบัติเหตุได้
อ่า
วันที่ 2กรกฎาคมประมาณต้นเดือนกรกฎาคมก็จะได้รู้ว่าสวต่างประเทศมีใครบ้าง
อ่า
200 ท่าน
ครับ
นะคะอันนี้เราก็เปิดหัวกันด้วยเรื่องของสวเลยนะคะตอนนี้เราสมัครแท้ซินไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ระบบการเลือกนี้ก็ เราไม่ได้เหลือตรงนะ
เราไม่ได้เหลือเขาเหลือกันเอง
เนี่ย
ครับ
นะ
คนสมัครก็เหลือกันเองเหมือนกันก็เราก็อย่าไปสนใจมากนะเรา
วิธีการเลือกนะครับ
เขาเหลือกันเองแต่เรารู้ว่าเขาเหลือกันเองใน20กลุ่มนะครับ
ค่ะ
อ่าผม
ค่ะทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องแล้วค่ะท่านรองก็คือการขับเคลื่อนนโยบายการยื่นขึ้นทะเบียนมรดกโลกของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราตอนนี้คืบหน้าพันธุ์พืชแล้วมั้งคะ
คืออย่างนี้ครับคือตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเจษฎาจินรัตน์คนไม่คนของรัวคนไม่มาเนี่ยท่านประกาศไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยว่าท่านจะผลักดันสุราษฎร์ให้มีการขึ้นทะเบียนมรดกโลกซึ่งเราก็เล็งกันหลายแห่งแต่ว่าแห่งแรกที่จะดูก็คือที่ชยาที่พระบรมธาตุชยานะครับก็
ค่ะ
ก็การขึ้นมรดกโลกนี่มันเป็นเรื่องสำคัญมัน
ค่ะ
จะแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของเมืองเก่าหรือว่าของโบราณสถานต่างๆแล้วก็มันจะถ้าได้เป็นมรดกโลกเนี่ยมันจะสร้างประโยชน์ได้
ครับ
หลายด้านไม่ว่าด้านการท่องเที่ยวด้านการเศรษฐกิจ ด้านประวัติศาสตร์อะไรต่างๆมากมายเหลือเกินนะครับอันนี้ก็คือกำลังผลักดันอยู่ของชัยยานะครับ แต่ว่าในการทำการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ยนึ่งต้องใช้ระยะเวลา
อืม
นานนานพอสมควรนานมากและนานมากเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มันเป็นองค์กรระดับโลกที่จะมาประเมิน และที่สำคัญเนี่ยนะครับ
อืม
การทำเรื่องมรดกโลกเนี่ยเราไม่มีงบประมาณของรัฐบาล
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้น การที่จะขึ้นทะเบียนได้นี่มันมีขั้นตอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการวิจัยการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร การตรวจประเมินของคณะกรรมการไล่ระดับตั้งแต่ระดับ จังหวัดระดับประเทศระดับองค์การระดับโลกที่เขามาดูร่างกายใจค่อนข้างพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เลยบอกว่า ในเมื่อเราไม่มีงบประมาณในการจะทำเนี่ยเราจะก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาว่าทำเพื่อจะหาเงินกองทุน
ครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายการดำเนินการสิ่งเหล่านี้ของมรดกโลกเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ได้ตั้งกรรมการขึ้นนะครับในที่สุดก็มีความคิดกันว่า หนึ่งก็คือเรา จะรับบริจาคจากผู้ที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในการ
ค่ะ
ครับ
จะขึ้นมรดกโลกนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญหลักๆก็คิดเอาไว้ว่าทางผู้ว่า ตั้งทีมงานขึ้นมาว่า เราจะตั้งกองทุนโดยการ ทำเหรียญ
อืม
ทำพระนะครับ
ครับ
ก็เรียนว่าเป็นเหรียญมรดกโลก109ปีสุราษฎร์ธานี
ชอบปีสุราษฎร์ธานี
นะครับไอ้นี่ก็ กำลังเดินหน้าอยู่ครับ
ครับมีกี่แบบครับเรียนนี่ตอนนี้
ค่ะ
เหรียญนี้มันมีประมาณ3ที่แบบนะ
อ่านี่มันดีใน
เมื่อที่เราเห็น
เป็น
ภาพนะ
ใช่ไหมคะ
กับจะมีเห็นดังเนี่ยครับเป็นในบูชัวเนี่ยครับนะ
ไม่ ครับ
มันก็จะมี ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหรียญจะเป็น พระโพธิสัตว์อวโลกิติศวรนะครับซึ่งเป็นคนที่นับถือของสุราษฎร์ด้านล่างเป็นองค์พระชยา
ครับ
นะครับเหรียญนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณ4แบบ
อืม ครับ
มีเหรียญเนื้อโลหะผสมชนวนนะครับ อันนี้เช้าบูชาเหรียญหลัก99 บาท
ครับ
นะครับอันนี้ทำประมาณ 69,000 เหรียญ เหรียญเนื้อเงิน 2,000 เหรียญจะทำ 2,000 เหรียญ 1,999 นะครับ แล้วก็เหรียญเนื้อเงินหลงยาเนี่ยสีเรื่องนะ1,000 เหรียญ
ค่ะ
2,599 นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมันมีเป็นชุดนะครับชุด หนึ่งนะเป็นชุดใหญ่เนี่ยครับมีทั้งหมด9เหรียญนะครับมีทั้งทองคำมีเนื้อเงิน
ครับ
มีเนื้อกระไลทองมี9เหรียญชุดใหญ่เนี่ยชุดใหญ่มีรวมถึงทองคำด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ทำให้เช้าเนี่ย ชุดละ ค่อนข้างราคาสูงเพราะมันหลายเหรียญแล้วก็มีทองคำด้วย
ค่ะ อืม
อืม
79,999 อันนี้9 เหรียญนะครับในหนึ่งจุด
ค่ะ
นอกนั้นยังมีองค์ลอยนะครับที่ท่านเห็นในบูชัวเนี่ยมีองค์ลอยนะครับขนาด9นิ้วขนาด9นิ้วนะครับ ปิดทองเนี่ย9องค์สร้าง9องค์ มอบให้ผู้ บริจาคที่มี
อืม
ผู้ใจบุญบริจาคเนี่ยตั้งแต่300,000ขึ้นไป
ค่ะ
ก็จะให้
อืม
ปิดทอง9นิ้วเนี่ย9องค์หนึ่งนะครับ
อืม
ส่วน องค์ลอยรวมดำ9นิ้วเนี่ย สร้าง72องค์บูชา 25,999 แล้วก็ ปิดทองนะครับปิดทอง5นิ้วสร้าง36องค์ 29,999 แล้วก็
อืม
รมดำ5นิ้ว36องค์
ค่ะ
15,999นะครับ แล้วก็กำหนดการเนี่ย จะมีการ มหาพุทธาภิเษกเทวาภิเษก โดยพระเกจิชื่อดังของสุราษฎร์ทั้งหมดรวมทั้งจังหวัดอื่นด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับทำสร้างวาระนะครับ ที่ อุโบสถวัดรัตนารามวัดแก้วอำเภอชยา แล้วก็ตีซ่าลักเมืองทำสร้างวาระนะครับ
ครับ
คาดว่าเบื้องต้นนี้กำหนดจะดำเนินการ ในพิธีเนี่ยตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 29 กรกฎาคม 2567 เนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
จองในทีไหนกับตอนนี้ถ้า
อืม
จองได้ที่
อยากไป
ห้องสำนักงานต่างจังหวัดนะอาคารศาลากลาง ล่างเก่าชั้น2นะครับห้องที่ทำการปกครองจังหวัดห้องการเงิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกทีนึงก็คือที่ สำนักงานคลังจังหวัด อาคารศาลากลางล่างเก่าเหมือนกันชั้นแรกนะชั้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สองแห่งครับ
ครับ
หรือไม่ก็ติดต่อผ่านอำเภอก็ได้นะครับผ่านอำเภอทุก
อ่า
อืม
อำเภอได้
ใครสนใจติชาบูชาก็ช่องทางที่ท่านบอกหรือว่าใครจะรวมบริจาคก็ได้เหมือนกัน
อืม
ได้ครับได้จะบริจาคก็ได้ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไอ้พระไอ้ เรียนเนี้ยนะครับเป็นเรียนที่ว่าเราคุยกันแล้วว่าเราทำชุดเดียวทำเพื่อเป็นกองทุนมรดกโลกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สร้างครบจำนวนแล้วเนี่ย ทุบบล็อกทิ้งทันที
ไม่ทำแล้ว
อ๋อไม่เจอเลย
เพราะฉะนั้นใครอยากได้มีรุ่นเดียวนะครับรุ่นเดียวนั้นรีบ จอง
Limited Edition นะท่านนะ
ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดแล้วท่านจะเสียดายภายหลังนะรีบจอง
<laughs>
ค่ะ
กันรีบจองกันครับดูท่านดูในโบรชัวร์นี่เห็นว่ามันจะมีความสวยงามมากนะครับ
อ่า อืม ค่ะก็แคบจองนะใครแค่สนใจนะคะอ่ะแล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งแล้วค่ะแค่เข้ามาแล้วค่ะท่านรองค่ะกับงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6รอบ72พรรษาค่ะเรื่องนี้ทางรัฐบาลแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยนี่มีการวางแผนเตรียมงานผันพรื้มั้งคะ
เรื่องนี้รัฐบาลกระทรวงมหาดไทยนี่เรา คิดกันมานานแล้วทำมานานแล้วนะครับหรือประชาสัมพันธ์ตั้งแต่มาเนิ่นนานแล้วนะครับว่าในปี 2567 เนี่ยซึ่งเป็นปีมหามงคลเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุ6รอบ 72 พรรษานะครับวันที่ 28 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ รัฐบาล ได้กำหนดนโยบายหลักๆที่จะทำ เพื่อเป็น ถวายเป็น เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ยในปีนี้เนี่ย10โครงการหลักนะครับ10
อืม
ค่ะ
โครงการหลักโครงการแรกก็คือเป็นการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนนะครับ72แห่งกรุงเทพ โครงการที่2นี่เขาเรียกว่าโครงการ7,200,000 ต้น พลิกฟื้นพื้นป่า
อืม
นะครับและโครงการที่3โครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งนะครับโครงการที่4เป็นโครงการ10คลองสวยน้ำใสนะครับคนไทยมีสุข โครงการที่5พัฒนาสายน้ำ72สายน้ำอย่างยั่งยืน ขุดลอกอ่างเก็บน้ำทั้งหมด72แห่งนะครับ โครงการที่6ยกระดับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิอีก72แห่ง
ค่ะ
นะครับ โครงการที่7พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ โครงการที่8บริจาคโลหิต10 ล้านซีซีนะครับ โครงการที่9จัดหาอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ 72,000 จุด
อืม
และโครงการที่10ล้อมรวมน้ำใจมอบน้ำใส ให้กับโรงเรียนทั่วประเทศนะครับอันนี้คือ10โครงการหลัก ของรัฐบาลนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีของกระทรวงมหาดไทยที่เน้นย้ำอยู่โครงการก็คือว่าชื่อโครงการว่า
ค่ะ
โครงการหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งส่วนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนึ่งในปีมหามงคลนี้แหละครับนะครับเพราะนั้นทุกองค์กรปกครองของท้องถิ่น
ค่ะ
หนึ่งอบตหนึ่งเทศบาลหนึ่งอบจได้ก็แล้วแต่จะต้องมีโครงการ หนึ่งส่วนพืชสมุนไพรนะครับ
ครับ
ก็มีพืชสมุนไพรของท้องถิ่น พืชสมุนไพรของ ทั่วไป แล้วก็ พืชสมุนไพรที่เป็น ไม้มูลขา มีทรงคุณค่าก็เรียกว่าทรงคุณค่า
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออนุรักษ์ สมุนไพรไทยเป็นโครงการอนุรักษ์ให้คงไว้ตลอดไปนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยถูกองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องมีหนึ่งส่วนสมุนไพร
อืม
นะครับอันนี้เป็นส่วนของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ซึ่งดำเนินการโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศครับ
อีกกิจกรรมสำคัญเหมือนกันครับคือการ <coughs> บรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติครับท่านครับ
ครับเมื่อต้นปีเราก็มีโครงการไปโครงการนึงแหละแต่ว่านี้เนื่องในโอกาสของพระเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย เราจะทำรับสมัครจะทำโครงการอุปสม บรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับโดยสุราษฎร์ธานีรวมกับคณะสงฆ์ทั้งหมดนะ
ครับ
ครับซึ่งจะกำหนดที่โดยดำเนินการกิจกรรมนี้เนี่ยระหว่างวันที่14 กรกฎาคมเสร็จสิ้นในวันที่3 สิงหาคมนะครับ21 วัน จะทำดำเนินการที่วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์คือต้องการให้มี ผู้สมัครเนี่ย
ครับ
ไม่น้อยว่า 73 คน 73 อุปสมบทนะครับ
อืม
ก็เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ที่3 มิถุนายนนะครับไปที่ว่าการอำเภอทุกแห่งแล้วก็ หรือไปที่ทำการปกครองจังหวัดที่ศาลากลางจังหวัดชั้น2นะครับก็คืออันนี้เราแต่เราคาดว่าคณะนี้เนี่ยเราประชาสัมพันธ์มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คณะนี้นี่ก็มีผู้สนใจสมัครพอสมควรแล้ว
อ่
อืม
นะครับมีสมัครพอสมควรแล้วนะครับก็ฝากว่าพี่น้องประชาชนทั่วไป
า
ก็มีส่วนร่วมในโครงการนี้ได้นะครับคือหลังจากบวชแล้วเนี่ย ในช่วงที่ คนเข้าร่วมโครงการนี้ก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดเนี่ย พี่น้องพุทธศาสนิกชนก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมโดยการไปทำบุญตักบาตร ไปถวายน้ำปานะนะครับซึ่งกิจกรรมทำไล่ไข่ขาวๆนะครับปฏิทินขาวๆนะฮะ
ค่ะ
ในวันที่14เนี่ย จะมีการรับรายงานตัวผู้ที่ส่งเข้าโครงการนี้ นะครับแล้วก็วันที่9กรกฎาคมเนี่ย รับรายงานตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็10ถึง12กรกฎาคมเนี่ยฝึกซ้อมขั้นหนักกิจกรรมอื่นๆตามโครงการ15กรกฎาคม พิธีปลงผม แล้วก็13กรกฎาคมตัวที่ครับ13กรกฎาคมปลงผม
ค่ะ
14กรกฎาคมบวชบรรพชา แล้วนั้น15ก็วันที่15พอบวชวันที่14ปุ๊บวันที่15นี้จะมีพิธีตักบุญตักบาตรใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่2เนี่ย ก็กิจกรรมปฏิบัติธรรมตามที่ผมว่าพี่น้องไป ร่วมทำบุญได้ในช่วงนี้แล้วก็3 สิงหาก็เป็นวัน ลาสิกขาบทครับอันนี้คือโครงการ
ค่ะ
อ่า
รวมเป็นเจ้าภาพกันได้นะคะ
บรรพชา ครับ
อ่าครับ
แล้วก็ปิดท้ายค่ะท่านรองคะหลังจากที่ว่าทนแรงกันมานานนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีฝนมีลมกระโชกแรงแล้วค่ะฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนสักนิดค่ะ
ก็ตอนประชุมกันที่ศาลากลางจังหวัดก็บอกว่าตอนแรงก็แรงเอาจัดออกมา
ค่ะ
แรงจัดมาแล้วแรงนั่น พอพ้นมาวันเดียว น้ำท่วมมันลูกแห้งแล้วพ้นมาวันสองวันนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ขณะนี้กรมอุตุประกาศแล้วนะครับว่าเป็นช่วงของฤดูข้าวช่วงฤดูฝนแล้ว
ครับ
ฤดูฝนแล้วแต่ว่าช่วงต้นๆเนี่ย มันปลายแรงต้นฝนเนี่ยมันจะเวลามาฝนนี่มันจะมีลมด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งให้ทาง โยธาธิการจังหวัดหรือไม่ก็องค์กรปกครองท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ย ได้ตรวจสอบ ป้ายที่มีขนาดใหญ่ป้ายที่อยู่ข้างน้นป้ายที่อยู่ข้างบ้านข้างอะไรพวกนี้นะครับ มันสามารถจะโดนลมแล้วมันทำให้เกิดความเสียหายขึ้นได้เนี่ยก็ให้ตรวจสอบเพราะว่าลายป้ายที่ติดอยู่เนี่ยบางป้ายก็ได้รับอนุญาต ซึ่งมีลายป้ายอีกลายป้ายก็ยังไม่ได้รับอนุญาตทางโยธากำลังไปตรวจสอบอยู่ในขณะนี้ว่าคนที่ ยังไม่ได้ขออนุญาตติดป้ายเนี่ยก็ให้มาค่อยถูกต้องเพราะว่าพอแรกกับการขออนุญาตนี่ต้องไปตรวจว่า มันคงแข็งแรงหรือไม่เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่ง ต้องระวังก็คือเรื่องของ ป้ายหรือเรื่องของต้นไม้ต่างๆที่มันไม่แข็งแรงที่อยู่ข้างบ้านแต่ต้องคอยดูให้ดีนะครับเพราะว่า ฝนมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมาพร้อมลมด้วยนะครับประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุทางถนนต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยถนนลื่นหญิงฝนตกไม่ไหม แล้วก็ตกไม่แรงเนี่ยไม่มาดเนี่ยมันลื่นนะครับท่านจะเห็นว่าเวลาเราขับรถหรือเราเดินทางตามถนนต่างๆนี่ เราจะสังเกตอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ค่อย ให้ ดูสภาพรถให้ดีแล้วก็เดินทางไว้ในดูจงใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าหน้าฝนทำให้ถนนลื่นได้ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ นะครับก็ฝากห่วงใยพี่น้องไว้นะครับนะวันนี้แหลงข่าวชาวใต้จงเก็บประเด็นต้องขอบคุณนะครับท่านมนต์กล้าพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณท่านรองมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ